เห็นด้านหลังนั่นไหมทุกคน วันนี้ a dusty trip อัปเดตแล้ว อัปเดตเมื่อตอนตี 4มีการเพิ่ม The Dealership ขึ้นมา เข้ามาด้านในเสร็จแล้วก็จะเป็นนี่ เหล่าพวกรถที่เคยขาย คิดว่าน่าจะเป็นรถที่ขายไม่หมดนะ เพราะว่าล็อตหลังๆนี่คือรถที่ขายไม่หมดทั้งนั้นเลย ที่เป็นรถจำกัดแล้วก็มีพวกอาวุธอยู่นี่ พวกที่เอาออกไปแล้วก็กลับมาอย่างดาบเลเซอร์อันนี้ก็กลับมารถแบทแมนกลับมา 6 คันเลย แล้วก็ยังมีรถในนี้อีกเนี่ย พวกเนี้ยก็ยังอยู่ที่แถมปืนเนี่ย ยังอยู่ครบทุกคันเลย แล้วก็มีการเพิ่มกระเป๋าขึ้นมาตรงหน้าจอแล้วนี่ เราไม่ต้องไปเข้าตรง store ด้านหน้าแล้ว เรามีกระเป๋าติดตัวตรงหน้าล็อบบี้เลย แต่ว่าวันนี้ไม่มีรถใหม่เข้ามานะ แต่ที่แน่ๆมีภารกิจใหม่คือเราต้องไปตามหา Golden Ingot 3 ก้อนแล้วเอาไปส่งให้ blacksmith เพื่อจะตีบวก ให้กลายเป็นค้อนทอนะน้อง แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยน speed ของเจ้าเนี่ย เจ้าเครื่องบินเกือบทุกลำเลยนะ ไหนๆก็ตีบวกแล้วเอาไปลองขับเล่นดูหน่อย ว่าเขาตีบวก speed มาให้เราเท่าไหร่ โอ้ มีน้ำมันมาให้เลย 9 ลิตรเหรอ ดีจัง แต่ว่าเราก็เติมเข้าไปหน่อย อีกนิดนึง ให้มันเต็มๆไว้ ฟูๆปุ๊บ สตาร์ทเครื่องแม่ใส่ skin แล้วสวยเลย อุ้ยอุ้ยเร็วขึ้น เร็วขึ้นเยอะเลย โอ้โห อุ้ยเร็วจริง อันนี้เร็วจริง ว้าว เราอาจจะต้องลองแวะทุกๆที่ดูนะ อันนี้อะไร อันนี้น่าจะมอเตอร์ไซค์ รู้สึกว่าออกไม่ได้ยากมาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายมาก เฮ้ย เดี๋ยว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 อันนั้นหรือเปล่า เหมือนจะใช่หรือเปล่า เดี๋ยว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 แล้วเครื่องบินบังคับยากไงอุ้ยเหมือนจะใช่ เอ้ยใช่หรือเปล่า ดับก่อนดับก่อน ไม่ใช่ฮะ มันคือกล้วย โอ้ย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 ยิงอะไรกันเต็มเตเลย มันคือกล้วย โอ้ เราเห็นหัวทองทองไง นี่หัวทองทองคือมงกุฎอันนี้ โอเค ในนี้ไม่มี มันจะต้องสีทองทองนะรำคาญรำคาญ ขอเอาปืนงัดสักหน่อย โอเค ไป แล้วก็ลองสำรวจก่อนนะ รู้สึกว่ามันไม่ได้หายากมาก แต่ก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น ที่นี่ไม่มีมอเตอร์ไซค์ยังอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ย นี่สองล้อมันก็มีนี่ว่า เออทำไมไม่ให้เราขับสองล้ออยากขับสองล้อเนี่ย โอ้ลองดู โอ้ เท่ ข้อเสียของเฮลิคอปเตอร์อย่างเดียวก็คือ กว่าจะสตาร์ทเครื่องนี่แหละ คิดว่ามันเร็วขนาดนี้เราบุกไปดูตรงจุดสำคัญสำคัญเลยดีกว่า เอ๊ะน้ำมันนี่มันประหยัดอยู่ไหมลืมเช็คเลย จุดสำคัญใน map นี้ก็ เฮ้ย นี่ป่ะ blacksmith เฮ้ย ใช่ นี่ไง นี่ไง blacksmith ว้าว โอ้ นี่เหรอร้านคุณลุง ด้านในก็ไม่มีอะไรเลยนะ ด้านหลังอะไรไม่มีทองคำซ่อนเลย โอ้ หาเจอไม่ยากนะร้านลุง แต่ว่าเราต้องมีแท่งทองมาก่อน3แท่งอ่ะ เออเขาถึงจะ คราฟค้อนให้เราได้อุ้ยอยากได้ค้อนแล้วว่าค้อนเนี่ยคือมันสามารถเคลี้ยงไปแล้วเคลี้ยงกลับได้แล้วมันสามารถระเบิดได้ด้วยมันคือค้อนทอดีๆนี่แหละเราจะลองแวะหาตามบ้านธรรมดาดูสักนิดนึงถ้าไม่มีก็คือเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเลยมุ่งยาวเลยฮึบไม่มีอ่ะไม่มีเลยคือแท่งทองแท่งใหม่เนี่ยมันจะเป็นโอ้ยมันจะเป็นประกายประกายเงาเงานะมันจะเห็นระยิบระยับเลยมันจะเห็นได้แต่ตอนนี้เรากำลังโดนพายุทรายเล่นงานอยู่ฮะเลือดกำลังลดเลยงั้นจุดแรกที่เราจะ mark ไปก็คือ 3,500 ก่อนเป็นเฮลิคอปเตอร์แต่ว่าบินต่ำมากเลย <laughs> เพราะบินสูงเราอาจจะลอยตามลมได้บินต่ำๆไว้ปลอดภัยกว่าอุ้ยแต่เร็วมากเลยนะ ค่อยคุ้มค่าหน่อยเดี๋ยวเราต้องเช็คดูด้วยว่ามันกินน้ำมันหรือเปล่าตามบ้านก็คิดว่าออกนะแต่อาจจะแบบยากนิดนึงอะไรอย่างงี้ตามจุดใหญ่ๆน่าจะออกง่ายกว่าไม่แน่วันนี้เราบุกไป 20,000 เราอาจจะได้เลยก็ได้แต่ถือว่าโอเคขึ้นเยอะเลยนะเร็วขนาดนี้มันค่อยเหมาะสมกับการเป็นเฮลิคอปเตอร์สักหน่อยเฮลิคอปเตอร์ก้างปลานี้มันน่าจะแบบมีกันเกือบทุกคนละมั้งใครที่เล่นมานะที่ทำภารกิจกันมาตลอดน่าจะมีกันเกือบทุกคนเอาละอันดับแรกต้องปราบบอสก่อนแม่ไล่จังเลยไล่จังเลยฮะยุ่งวุ่นวายจังเลยวันนี้พร้อมรบมาแล้วดูเฮลิคอปเตอร์เราจมดินจ้าน่าจะต้องไล่เคลียร์แถวๆนี้ก่อนมีไหมทองทองยังไม่เห็นอะไรที่เป็นทองทองเลยเจอแต่กล้วยทอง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 มันมีแต่กล้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดหลักแล้วนะถ้าจุดหลักนี้ไม่มีก็คือไม่มีอ่ะให้ทำอะไร <laughs> ก็ไม่มีก็คือไม่มีเฮ้ยโน่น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 เจอแล้วอันนึงว้าวว้าวแล้วนี่เป็นพี่กิตคนดวงดีน้องนี่เจอแล้วอันหนึ่งใส่กระเป๋าได้หรือเปล่าลองลองก่อน ดูเหมือนจะเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้หรือกระเป๋าเต็มมะไม่เต็มดิ1 2 3 4 5 6 ชิ้นยังไงก็ไม่เต็มเนี่ยอ่ะเอานี้ออกให้ดูก็ได้นี่มันโอ้มันเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้ผมงั้นเราต้องหาให้ครบ3อันตั้งแต่แรกเลยโอเคโอเคได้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 ไม่ยากอยู่แล้วระดับเราแล้วแปะไว้ก่อนอ้าวแปะไม่ได้อีกโอเคได้แล้วน้ำมันนะน้ำมันเอ้ยใช้ได้อยู่ประหยัดอยู่เราต้องกลับไปทำปืนตรงเอ้ยไม่ใช่ทำปืนทำค้อนตรง 1,000 ใช่ไหมประมาณ 1,000 เดี๋ยวเติมน้ำมันติดไว้ก่อนเลยดูแลได้บินกันยาวๆวันนี้มีอีกสักก้อนหนึ่งไหมแบบเรามองข้ามไปแบบนี้อะไรทับอย่างนี้มีไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอีกตัวเหรอเนี่ยนึกว่าฆ่าหมดแล้วมาเข้ามาเลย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 เลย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 ดีมากเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้ด้วยจริงๆมันน่าจะเก็บใส่กระเป๋าได้นะผมไม่รู้ว่ารอบเดียวนี้เราจะหาครบไหมดิกล้วยกินไปก่อนเห็นกล้วยทีไรนึกว่าเป็นทองทุกทีเลยโอเคเราทำการเช็คจนชัวร์ละไม่มีแน่นอนมีแค่อันเดียวอาจจะต้องแวะหาตามบ้านดูนะโอเคนายต้องไปกับฉันมองเห็นไหมโอเคฉันต้องมองเห็นนายไว้ตลอดนะอู้เดี๋ยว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 เราไปแบบค่อยๆไปส่องได้ไหมมีไหมอันนี้ อันนี้ไม่น่าจะมีวิ่งเลยวิ่งเช็คเลยมีไหมมันเหลืองเหลืองมันเหลือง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 แต่เป็นกล้วยวะเหลืองเหลืองแต่เป็นกล้วยไม่มีไม่มีเราจะไม่ดับฮอละเราจะไม่ดับฮอเพราะว่าเวลาดับแล้วโอ้ยโอ้ยล้ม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 เวลาดับฮอแล้วสตาร์ทมันสตาร์ทยากโอ้เราจะใช้วิธีกระโดดลงไปนะเราจะพยายามบินไม่สูงแล้วก็กระโดดลงจากฮอวิ่งไปเช็คตามบ้านนี่ไปแบบเร็วๆเลยไปแบบ high speed อินเทอร์เน็ตเลยเฮ้ยหลังนี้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 อาจจะมี เหลืองๆมาแล้วหนึ่งอันแน่นอนกล้วยไปวิ่ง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 เปิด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 โยกจุกโยกจุกดูเหลือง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 ไม่มีว่ะมีไฟฉายหนึ่งอันมีไฟฉายหนึ่งอันแค่นั้นไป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  let's go นี่อีกบ้านหนึ่งนี่อีกบ้านหนึ่งอาจจะมีอาจจะมีปึ๊บแล้วมันไม่มีเบรกไงแล้วคือมันไม่มีเบรกเราก็ต้องไปแบบปึ๊บปึ๊บอุ้ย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 ไฟฟ้าไฟฟ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่หนึ่งอัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอก่อนขอก่อนเฮ้ยมีสองอันมีสองอันมีสองอันได้ฮะได้ฮะเดี๋ยวฮะเราต้องดับเครื่องก่อนละ เพื่อประหยัดพลังงานอุ้ยตรงนี้มีสองอันเอาละเราจะได้โคนแล้วทุกคนเฮ้ยอ๋อเก็บมาอยู่เออตกใจงงกับตัวเองเหมือนกัน ตัวหนึ่งเป็นแก๊สพิษตัวหนึ่งเป็นปีศาจสายฟ้าอันนี้แย่นะแย่นะพวกนายกำลังทำให้ฉันเกือบตายนะโอเคเราได้มาแล้วเวลามันแปะไม่ได้เราต้องวางก่อนหนึ่งทีแล้วก็กดแปะใหม่ปึ๊บโอเค เมื่อกี้นี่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 อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งหาไม่ยากนะทุกคนไปถ้าอย่างนี้ชิลอย่างนี้พี่กิตบอกเลยพี่กิตชิลโอเค1 2 3ก้อนเป็นไงพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ก้างโคตรเท่เลยวิตหมัดสายฟ้ามันเท่อะโอ้มันเท่มากเลยอะบา let's go ได้เวลากลับที่ 1,000 กันทุกคนไปตีบวกกันดีกว่าฉันต้องการค้อนทอแล้วเราต้องมองด้วยต้องอยู่ครบ3ก้อนนะบินไปโอเคอยู่ครบไปได้ let's go มีเครื่องบินมันก็ดีอย่างนี้นี่เองแต่ถ้าเรามีคนหน้าอีกสักหนึ่งคนแล้วเขาถือปืนเราก็สามารถบินไปพร้อมกับยิงปืนไม่ได้ปั๊บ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 แต่มันคุ้มค่าจริงๆนะมันประหยัดน้ำมันแล้วก็บินเร็วขึ้นเยอะมากเลยผมกลับมาแล้วฮะคุณลุงผมไปเร็วไหมผมตามหาของมาเพื่อคุณลุงโดยเฉพาะเอาละผมจะต้องทำยังไงบ้างสวัสดีฮะคุณลุงผมเอาทองมาละ3ก้อนผมต้องการอาวุธฮะไหนอ่ะผมต้องทำยังไงผมต้องเอามาวางให้ลุงเนี่ยอ่ะเนี่ยลุงครบละ3ก้อนโอเคเราปลดล็อกเรียบร้อยไหนอ่ะแล้วไหนอาวุธผมอ่ะ อยู่ไหนอ่ะไหนอาวุธอะลุงไหนไหนลุงเกียนผมเหรอลุงจะเอากับผมเหรอเมื่อกี้เราทำการส่งทองครบ3ก้อนแล้วแต่ ไม่มีอาวุธอะไรออกมาเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรผิดหรือเปล่า ออกไปดูที่หน้าล็อบบี้ก็ไม่มีอาวุธในกระเป๋าก็ไม่มี อ่ะเดี๋ยวลองตามหาอีกสักรอบนึงดูก่อน มาผมกลับมาแล้วลุง รอบนี้ห้ามโกงนะเช็คเช็คอีกทีนึง ห้ามโกงนะ เดี๋ยวเตรียมก่อน เนี่ย Come back with three golden ingot แล้วเราจะให้ super weapon กับเจ้า อ่ะ ดูหนึ่งสองสามนี่นี่นี่ได้แล้ว โอ้โห รอบที่แล้วไม่ออก ลุงจำไว้เลยนะ ลุงเกียนผมนะลุงนะ เอาละนี่คือค้อนเทพเจ้าทอ เขาบอกว่ามันจะเด้งกลับมาใส่มือด้วยใช่ไหม ลอง นี่ เฮ้ย เป็นไง นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ตีไป นี่ เป็นไง ค้อนเทพเจ้าทอว่ะ มีเสียงสายฟ้าด้วยนะ ตุ่มเป็นไง สามารถเก็บใส่กระเป๋าได้หรือเปล่า มันไม่มีกระสุนจำกัดด้วย เท่ากับว่ามันเคลี้ยงได้เรื่อยๆอะนี่เก็บใส่กระเป๋าได้ด้วย เอ้ยทำได้เรื่อยๆ เดี๋ยวไปลอง damage กัน รอบที่แล้วลุงเกียนผมนะลุงจำไว้นะ มีการทำเสร็จแล้วไม่ให้ของด้วย ใจร้ายมาก แต่คือมันหาง่ายอยู่นะ หาตามบ้านหลักๆที่ปั๊ม แน่ๆแหละมีอัน 2 อันรอบเมื่อกี้เนี่ย หาได้มา 2 อันแล้วก็ที่บ้าน อันหนึ่ง3อันครบ คือ2รอบแล้วที่เราหายังไม่ได้ข้ามสะพานเลยได้ครบแล้ว เพราะงั้นค่อนข้างหาง่ายอยู่ เฮ้ยไหนๆเราก็มาด้วยเฮลิคอปเตอร์แล้วใช่ไหม ตรงนี้มันมีแท่น แท่นอะไรสำรวจได้ เออพอมาด้วยเฮลิคอปเตอร์สำรวจได้ ไม่มีของอะไรพิเศษเลยนะ เฮ้ยปั๊ม ไม่ใช่ปั๊ม แวมไพร์ไหนๆเราก็มีอาวุธเทพแล้วฮึบถอยห่างๆก่อน ขอเตรียมตัวก่อน เราก็ควรจะสู้ด้วยอาวุธเทพ เทพ ปราบแวมไพร์เป็นเรื่องปกติ เทพเจ้าก็คือเทพเจ้า พลังที่ข้านั้นคู่ควร ลองดิ one shot ตายป่ะโอ้ยไม่ตายระยะมันใกล้ปึ๊บ เฮ้ยระยะมันใกล้อ่ะตีโอ้เฮ้ยทีเดียวไม่ตายอ่ะ2 3 4โอ้โห เฮ้ยใช้ damage เยอะเหมือนกันนะกว่าจะตาย เอาเรื่องนะไหน บักจอน บักจอนยุใสฮัลโหลบักจอนอ่ะอยู่นี่ บักจอนออกมาไหมบักเฮ้ยบักจอน บักจอน นี่บักจอนเป็นไง เจอคอนเทพนี่รัวดูความรัวดูความรัว ดูความรัวเป็นไง โอ้มันเคลื่องได้รัวรัวหัวกระสุนอีก เออแต่ว่ามันโดนยากว่ะ โอ้โหกว่าจะตายกว่าจะตายเป็นไง คอนเทพ คอนเทพปราบแวมไพร์ มันกดคลิกรัวๆได้ฮึบตายยัง ยังว่ะ มา คอนเทพปราบแวมไพร์ คอนเทพปราบแวมไพร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ตายอยู่ นี่คือศาสตราเทพปราบแวมไพร์ เอาไปใช้จริงนี่น่าจะยากอยู่นะ มันต้อง4ช็อตแน่กว่าจะตายอ่ะเดี๋ยวไปลองอีกสักตัว เดี๋ยวไปหาลองตัวธรรมดาอีกสักตัวหนึ่ง ถ้า4ช็อตตายนี่คือเอาไปปราบ 20,000 ไม่ได้แน่นอน ไหนบอกเราว่าเป็นศาสตราเทพ อันนี้น่าจะเป็นค้อนทอที่ยังไม่ได้ตีบวกหรือเปล่า กว่าจะฆ่าได้แต่ละตัว แล้วมันไม่ใช่ damage แบบหมู่ด้วยอ่ะ นี่เลย ถ้าเราจะลองเราก็ต้องลองกับไอตัวบึกๆอย่างนี้ ข้าคือเทพเจ้า มันไม่โดนอะระยะมันไม่ได้ นี่ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 โอ้ my god 14 ที ไม่เทพแล้ว ไม่ทำเพิ่มแล้ว เอาไว้อันเดียว ให้มันชื่นหัวใจพอ โอ้โห นี่อาวุธเทพจริงๆเลยเนี่ย รู้สึกเศร้าใจ รู้สึกไม่ค่อยคุ้มค่ากับการทำ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน ราคาทุกคน see you again เจอกัน part ต่อไป bye.